ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
ประสบการณ์ขนลุกวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ของน้อง Tavee ฤาชนกมีแสงครับนักแสดงวัยรุ่นนะฮะกำลังฮอตเลยจากละครซิทคอมนะครับเรื่องจูบคิสมีที่เล่นกับคุณโย่งอาร์มแชร์
ใช่ อ๋อทางนี้
เออนี่แหละของของเวิร์คพอยท์ทีวีนี่แหละ
อืม
ครับ
มันเลยนะฮะ เห็นใสๆเนี่ยนะฮะอายุสิบเก้าเอง
ครับ
มีประสบการณ์เขาบอกว่าเคยนอนกับผีมาแล้วครับ
อือหือ
โอ้
เฮ้ย
ผีเนี่ยมานอนอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะไม่รู้ว่าเธอไปเจอมาตอนไหนไปเจอน้อง Tavee เลยครับฤาชนกมีแสงอ่ะเจอเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งเลยนะครับน้อง Tavee
ดูสายตาคุณกลุ้มกลิ่มจังเลย
แหม คือ
ทำไมมองน้องเขาอย่างนั้นน่ะ
สวยอะไรฮะ
มองน้องเขาอย่างนั้นน่ะ
คือผมยังช็อกในความสวยของน้องเขาอยู่
กินน้องเขา เออ เอา Tavee
เออ
ค่ะ
น่ารักจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใสวิ่งเลยนะฮะนี่ก็คือเด็กในสังกัดของ Workpoint นะครับผม
อ่าอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ชอบผู้ชายแคระใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะรอ
จะยุ่งอะไร ยุ่งอะไรไหม
เสียหน้า เสียหน้า
เสียเลย
อัธยาศัยดีดีกว่าไหมฮะ
อ๋อครับ
เออไม่ชอบผู้ชายใจดี
โอเคค่ะ
เออ
เออ
เอาเข้าเรื่องดีกว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นสดใสมากๆเลยเนี่ยนะครับในส่วนตัวเนี่ยเชื่อไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยว่ามันมีไม่มียังไงครับ
ครับผม อือฮึ ครับ
เชื่อค่ะเพราะว่าเหมือนหนูเป็นคนที่แบบเจอตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้บ่อยมากอะค่ะแบบเออสองสามปีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้
อืม
เจออะไรเจอผีสองสามปีครั้งเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูมีบ้านสองบ้านใช่ไหมคะบ้านที่เรียนหนังสือที่กรุงเทพกับบ้านที่ปทุมก็คือเหมือนเป็นบ้านสวนแล้วก็มีตกทอดมาตั้งแต่สมัยคุณทวดแล้วก็ผีดุมากคือจะมีบ้านของหนูแล้วก็บ้านเก่าของคุณทวดเป็นเรือนไทยหลังใหญ่แล้วก็จะเป็นบ้านของคุณยายเวลาหนูจะเดินจากบ้านหนูมาบ้านคุณยายต้องผ่านบ้านเรือนไทยหลังนี้ขนลุกตลอดเวลาเดินไปอะค่ะตอนนั้นหนูเด็กมากๆเลยหนูเดินไปกับคุณพ่อแล้วเสร็จแล้ว หนูก็เห็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดไทยแล้วก็นั่งอยู่ตรงข้างใต้เรือนไทยอะ
อืม ครับ
แล้วหนูก็แบบหนูก็กลัวมากคือแบบมันส่วนใหญ่เห็นผีหนูจะไม่ค่อยแน่ใจเพราะมันจะเห็นแบบแวบแวบแวบแต่ครั้งเนี้ยหนูเห็นแบบ นั่งอยู่อะแล้วแบบ หนูก็กลัวมากหนูก็เลยแบบบอกพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พ่อก็แบบพ่อขนลุกแล้วก็วิ่งกันไปแล้วพ่อแล้วพ่อหนูไปเล่าให้พ่อฟังตอนโตว่าอืมพ่อจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมพ่อบอกหนูนั่นไม่ใช่ครั้งเดียวที่หนูเจอคือหนูแบบจะเจอบ่อยมากเวลาผ่านตรงเนี้ยตั้งแต่แบบอุ้มหนูตัวเล็กๆอ่ะหนูจะพี่ว่าขาดพี่ว่าขาดแล้วพ่อก็จะแบบวิ่งวิ่งกันตลอดแม้ว่าตอนกลางวันก็จะเจอ
นอกจากหญิงสาวสวม สวมชุดไทยแล้วนะฮะยังเจอเหตุการณ์ไหนอีกบ้างไหมครับ
ชุดไทย อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือน ที่คนที่จะเจอก็จะเป็นพวกที่คิดร้ายกับบ้านหนูอะค่ะ
อืม
อย่างครั้งหนึ่งคุณยายเล่าให้ฟังว่าจะมีพวกขโมยจะชอบมาเข้าบ้าน
อืม
เพราะสมัยก่อนคือสมัยนั้นคุณทวดจะเป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่แล้วก็จะแบบเก็บสมบัติไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีโจรโจรมาเข้าบ้านความจริงเราเราก็จะไม่รู้มีโจรแต่ แต่จะมีเจ้าที่อีกจะเป็นย่าเขาเรียกว่าย่าเขียวเป็นผู้หญิงใส่ชุดเขียวเวลาจะมีเหตุอะไรเนี่ยก็จะมาบอก
หญ้าเขียวเหรอ
ใช่ค่ะ
หญ้าเขียว
อืม
ก็คือเป็นผู้หญิงใส่ชุดเขียวคือคุณทวดอะเวลาจะเจอเหตุอะไรก็ตามจะมีย่าเขียวมาคอยบอกเหตุ
อ่า
อืม
คืนนั้นคุณทวดก็นอนหลับฝันมีผู้หญิงบอกไอ้หนูตื่นเร็วโจรจะเข้าบ้าน ยายทวดก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บลืมตาคือฝันนะคะพอลืมตาเห็นผู้หญิงใส่สบายสีเขียววิ่งออกไปคือเหมือนมันต่อมาจากในฝันนะคะตื่นมาก็ไม่เห็นมีโจรไม่มีอะไรแล้วพอหลายวันผ่านมาชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังว่าไอ้มีโจรกลุ่มนึงเนี่ยมาไปที่ร้านร้านเหล้าแล้วก็นั่งคุยกันว่าแบบหุยบ้านเนี้ยคนเยอะเหมือนเห็นแบบผู้ชายฉกรรจ์ใส่ผ้าอะไรเขาเรียกว่าผ้านุ่งแล้วถือคบเพลิงโดนขวักไขว่รอบบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งในบ้านนั้นมีแค่แบบคุณทวดแล้วก็ลูกสาวสามคนคือคุณยายหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแค่ผู้หญิงเพราะว่าตาทวดสิ้นไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ก็มีแค่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเจ้าที่ก็จะแรงก็โจรไม่เคยเอาอะไรไปจากบ้านหนูได้เลย
ประสบการณ์อื่นที่แบบเวอร์ชันน่ากลัวน่ากลัวมีไหม
ประสบการณ์ น่ากลัวอันนั้นจะตกใจแต่โตขึ้นมาหน่อย
ครับ
คือหน้า นี่คือบ้านใช่ไหมคะแล้วข้างหน้าบ้านก็จะเป็นวัดเหมือนจะมีที่เยอะก็แบบถวายที่ให้วัด
อืม
อืม
แล้วหนูก็ชอบไปรักษาศีลเขาเรียกว่าอะไรไปบวชศีลแปดอะไรเงี้ยอยู่ที่วัดก็ไปอยู่กุฏิโยมแล้วเสร็จแล้วตอนนั้นก็นั่งนั่งนั่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งอยู่หนูก็กึ่งกำลังจะนั่งสมาธิก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วตรงหน้าต่างอะค่ะ
ครับ
มันสูงถ้าคนเดินเนี่ย ถ้าสูงมากก็อาจจะเห็นแค่หัว
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มิดหัว แต่ว่า หนูเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ เห็นเลยหัวเห็นมาถึงเอวเลยอะค่ะ
อืม
เห็นแล้วก็แบบผ่านอย่างเงี้ยปกติคนเดินมันก็ต้องมีแบบเดินตึกตึก
อ่าจังหวะการเดิน
แต่มัน smooth มากอะเหมือนไมเคิลแจ็คสัน moonwalk อะ smooth แบบอย่างเงี้ย
เหมือนลอยๆป่ะเหมือนไม่ใช่เดินถูกป่ะเวลาเดินมันก็จะขยุ่มขยุ่มหน่อยแต่นี่เหมือนมันแบบว
เออคือแบบ ใช่แล้วแบบ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วแบบเราวืดไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นแบบสี่ด้านใช่ไหมคะหนูเห็นเขาวืดไปสองด้านที่หนูก็แบบกลัวแล้วหนูก็แบบ
ืดอย่างงี้ป่ะ อ่า
ปิดตาเออ
เออ
แบบน่ากลัวแบบชอบเห็นอะไรแบบเนี้ย
อืม เอาสิ่งที่ Tavee เห็นนะฮะที่ว่าเห็นเป็นผู้ชายที่สูงผิดปกติเนี่ย
ค่ะค่ะ
ที่ฟื้นผ่านไปคิดว่าเป็นใครอะครับ
คิดไม่ออกหนูไม่รู้จักเขาอะค่ะ
แล้วได้คุยกับคุณแม่หรือไปคุยกับทางญาติไหมฮะว่า
ก็ก็ถามแต่ทุกคนเขาก็แบบที่นี่เจอผีกันบ่อยจนเป็นเรื่องปกติ
เราเจออะไรแบบนี้
<laughs> เราก็เลยไม่มานั่งสันนิษฐานว่าแบบเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ต้องแบบทำตัวดีรักษาศีลแบบ
เออ อ่าฮะ
ไม่กินเหล้าเมายาหรือทำอะไรผิดอย่างคนใช้แอบไปเที่ยวกลับมาก็โดนพวกปู่ย่าตายายสั่งสอนเป็น
อืม
อืม
ผีแบบมายืนรอที่ท่าน้ำแล้วก็วักน้ำอย่างเงี้ยใส่ชุดขาวแล้วก็มาวักน้ำรออะไรเงี้ยสมัยนั้นพายเรือเลยค่ะแอบไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยคนใช้เตลิดเปิดเปิงกันไป
อ่า อ่า นะ
อื ม คือถ้าอยู่ดีก็ดีใครอยู่แล้วทำตัวไม่ดีก็มักจะ
อืม
ใช่
ต้องเนี่ยต้อง
ก็โดนไปโดน
ไป
ใช่
สั่งสอนโดนสั่งสอน
ใช่เราสั่งสอน
เออ
เออ
แต่บ้านเขาน่าสนใจนะ
เออน่า
<laughs>
คือตัวบ้านอ่ะ
สนใจนะ ทำไม
คือมันเป็นบ้านเก่าบ้านโบราณเนี่ยในความรู้สึกเรานะ
ค่ะ
อยากจะไปดูที่บ้านแล้วครับเนี่ยไปได้ไหมครับ
ไปได้ ขอแม่แม่แม่เข้ามานะ
ไปได้ไหมฮะ
<laughs>
แม่เข้ามาด้วย
เอา พี่ถามจริงๆนะครับเนี่ย
อืม
พี่ป๋องกับพี่กิตไปได้ค่ะ
อ้าว
เอาทำไมอ่ะแล้วพี่ตั๊กอ่ะ
<laughs> กลัวพี่ตั๊ก
กลัวพี่ตั๊ก
เหรอ
พี่ตั๊กน่ากลัว
เออ
พี่ตั๊กน่ากลัว
ครับ
เออ
<laughs> ล้อเล่น
พี่ตั๊กน่ากลัว
อย่ามองคนที่ภายนอก
เออ
มองคนที่ภายใน
นี่
จริงๆครับ
เนี่ยแต่แต่ว่าที่ฟังมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนมี sixth sense เหมือนกันนะเพราะว่าเห็นอะไรต่อมีอะไรตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะทั้งที่ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เจอมาตลอด
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นะฮะยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกไหมครับ
นอกบ้านใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ถ้านอกบ้านก็ตอนไปค่ายกับโรงเรียนค่ะหนูกลัวผีแบบ กลัวไม่มากอะแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยทำให้หนูกลัวผีแบบตลอดชีวิตกลายเป็นคนแบบขวัญอ่อนไปเลย
ครับ
อืม
อืม
ใช่ก็คือเหมือน หนูตอนนั้นยังไม่กลัวมากนะคะคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนกำลังจะไปค่ายกันตอนนั้นอยู่ประมาณมสามคือค่ายเป็นค่ายของโรงเรียนนะคะที่เขาใหญ่ตอนแรกเลยไปถึงปุ๊บหนูก็แบบนอน
อืม
นอนคุยกับเพื่อน นอนคุยกับเพื่อนด้านเนี้ยเขาเรียกอะไรด้านเนี้ยแล้วเสร็จแล้วแบบเพื่อนก็แบบเฮ้ยแกไม่ไหวแล้วหลับ
อืม
หลับหนูก็เลยไปปลุกเพื่อนอีกด้านหนึ่งมานั่งคุยคุยเสร็จปุ๊บเพื่อนก็หลับหนูก็จะไปปลุกไอ้ด้านนั้นมาคุยอีกรอบนึงหันไปปุ๊บ
อืม
คือแบบ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปรับชมต่อช่วงหน้าครับ
แล้วเขาไม่ใช่เพื่อนหนูแน่ๆหนูก็เลยแบบชะโงกไปดูไอ้ที่เหลือ
เออ
ยังนอนเรียงตับกันอยู่เลย ไม่มีใครลุกออกมาแกล้งหนูอ่ะ
เออ
หนูก็แบบมองแล้วก็นิ่ง แล้วหนูก็หันหลังกลับไป แล้วก็หลับ แต่ใจนี่คือหลับไม่ลงอ่ะใจเต้นแบบตุบตุบตุบแต่ทำเป็นไม่เห็น
อืม
เพื่อนร้องไห้ออกมาร้องหนักมากแบบร้องทำไม
ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
นอนคุยกับเพื่อน นอนคุยกับเพื่อนด้านเนี้ยเขาเรียกอะไรด้านเนี้ยแล้วเสร็จแล้วแบบเพื่อนก็แบบเฮ้ยแกไม่ไหวแล้วหลับ
อืม
หลับหนูก็เลยไปปลุกเพื่อนอีกด้านหนึ่งมานั่งคุยคุยเสร็จปุ๊บเพื่อนก็หลับหนูก็จะไปปลุกไอ้ด้านนั้นมาคุยอีกรอบนึงหันไปปุ๊บ
อืม
คือแบบ ที่คอเพื่อนอะอย่างเงี้ยพี่ลองหันข้างหันข้างอยู่ตรงคออย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นหน้าเขาอะค่ะหน้าเขาอยู่ตรงคอเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วหนูนอนอยู่แล้วเขามองหนูอะ
อืม อ่า อุ้ย
แล้วคือแบบ แล้วเขาไม่ใช่เพื่อนหนูแน่ๆหนูก็เลยแบบชะโงกไปดูไอ้ที่เหลือ
เออ
ยังนอนเรียงตับกันอยู่เลย ไม่มีใครลุกออกมาแกล้งหนูอะ
เออ
แล้วพอตอนที่ลุกอะที่ตกใจยิ่งกว่านั้นคือแบบมันไม่มีตัวพี่เก็ตป่ะ
มีแต่หัว
มันมีแต่หัวกับมือมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผีแบบผีแบบผีอะผีแบบอย่างเงี้ย
อืม
หนูหนูด้วยความที่แบบเห็นผีแบบด้วยตาที่ช
เอั
ดๆเลยใช่ป่ะคะหนูก็แบบ
อ
นิ่ง ไม่พูดไม่อะไรเลยไม่กรี๊ดเพราะหนูเชื่อว่าถ้าผีรู้ตัวว่าหนูเห็นเขาอะหนูกรี๊ดอะเขาจะยิ่งมาหลอกหนูอีก
อ่า
โดนแน่
อ่า
หนูเลยทำเป็นไม่เห็นหนูก็มองแล้วก็นิ่ง แล้วหนูก็หันหลังกลับไป แล้วก็หลับ แต่ใจนี่คือหลับไม่ลงอะใจเต้นแบบตุบตุบตุบแต่ทำเป็นไม่เห็น
อืม
แล้วตอนนั้นยังไม่กลับค่ายนะคะอีกวันหนึ่งถึงจะกลับค่ายหนูก็เลยมาคุยกับเพื่อนหลังจากออกจากค่ายมาแล้วผีจะได้ไม่ตามก็แบบแก
อืม
คืนแรกอะ แกจำได้ไหมที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่แกหลับไปแล้วอะเออฉันเห็นคนอะไรเงี้ยหนูก็เล่าให้ฟังเพื่อนร้องไห้ออกมาร้องหนักมากแบบร้องทำไมเพื่อนก็แบบฉันก็รู้สึกมีอะไรหนักๆที่คอเหมือนกัน
เออ
มันมันมันคืออยู่ดีถ้าแค่เล่ามันก็ไม่ร้องไห้หรอกแต่มันร้องเพราะมันก็รู้สึกเหมือนกันแต่มันก็แบบไม่ได้แน่ใจเพราะมันไม่ได้เห็นอะไรไง มันก็แบบหนักๆนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่แบบ
เออ
หนูก็เลยแบบกลัว
จะที่สุด
เป็นประสบการณ์จะสุดเลยใช่ไหม
จากที่สุด หนูก็เลยแบบกลัวมากหลังจากนั้นเออ
รู้เลยเห็นเลยชัดเลย
หลังจากนั้นก็เลยไม่ไม่ร้อง
ขอขอดูท่าอีกทีได้ไหมเออ
ท่าขอดูท่าทีได้ป่ะท่าไงนะ
อ่ะสมมุติแบบอย่างเงี้ย
เอาแบบเอาเหมือนจริง
อ่า
อย่าง
นะอ่า
อ่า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 
เงี้ยอย่างเงี้ยหนูเห็นเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เขาอยู่อย่างนี้เหรอ
อืม
เนี่ยนอนอย่างเงี้ยนอนตะแคงอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอยู่ตรงคออย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วมองมาอย่างเงี้ย
แล้วนี่คือสมมติพี่เป็น
หนูก็เลยแบบ
Tavee คือพี่นอนอยู่งี้ถูกไหม
ใช่พี่ก็จะเห็นหนูอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนี่เป็นเพื่อนโอ้โหน่ากลัวนะ
แล้วเข้ามามันหนูมันหลอนนะพี่สำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าเป็นผีที่หลอนมากอะ
อืมอืม
นี่จะๆเลยนะ
แล้วแล้วคือผีนะหน้าตามันไม่ได้เป็นแบบในหนังนะมันไม่ได้เละนะแล้วมันก็ไม่ใช่แบบคนด้วยนะ มันดูแบบซีดๆแล้วมันโบอะตรงตามันซีดแต่ตรงตามันจะโบเข้าไปอะ
อืมอืม เห็นใกล้มากไหม
นอนห่างกันประมาณเนี่ยพี่ป๋องกับพี่ตักอะ
ก็ประมาณสักแค่นี้แหละ
ประมาณแค่
โอ้โห
เวลา
เนี้ยค่ะ
ใกล้มากเลยนะ
เด็ก
ใกล้มาก
มันมันแบบอยู่ติดติดกันนะ
เพื่อนโชคดีนะหลับไม่รู้
ๆแต่เขารู้สึกนะเขาตื่น
เขารู้สึก
รู้สึกว่า
มาเขาคุย
เขารู้สึก
ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
หนักเพราะว่าเพราะว่าหนูเพิ่งหันไปคุยกับคนนี้คนนี้เขาแค่หลับตามันก็ไม่ใช่เวลานานมากอะ
ปึ๊บปึ๊บ อืมอืม อืม
เออ
คนเราก็ยังไม่หลับ
นั่นเป็นประสบการณ์ที่เจอข้างนอกแล้วก็หนักๆจะๆเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ก็เลยทำให้หลังจากนั้นหนูก็แบบไม่กล้าเข้าบ้านผีสิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ้าว
แบบผวาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัว
อืม
ไม่น่าเชื่อนะอืม
ผ่านมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันเนาะโอ้
เอาละนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ อือฮึ
แต่ผมชอบเรื่องที่สามตอนที่ไปพักที่
ว่าไง
โรงแรม
และเห็นผีเห็นผีอยู่ข้างเพื่อนเนี้ย
อ๋อนั่นเป็นค่ายของโรงเรียนค่ะ
อันนี้ค่าย
อ๋ออ๋อค่าย
เออ
ใช่
ค่าย
เออจิตใจ
ค่าย
ใช่
สกปรกคิดแต่เรื่องโรงแรมเหมือนกันโทษที
ค่าย เออ
คือมันไปบ่อยจนมันหมกมุ่น
เออ ทำไมอ่ะ
กับเรื่องของโรงแรม
น้องสาว
อ
เป็นอะไรกับลูกแม่น้อง
ื
รุ่นลูก
สาว
เอ
<laughs>
รุ่น
อ
นะฮะอายุสิบเก้า
ลูกนะเป็นลูกสิบเก้าเป็น
ครับครับ
แล้วผมเท่าไหร่เลยครับพี่
ลูกได้แล้ว
เท่าไหร่คะ
สามห้าแล้ว
สามสิบห้า
เออ
เออ
แล้วดูคุณคิดดิ
แล้วมี อืม
เนี่ย
เออ
ผมคุณก็งอกแล้วเนี่ยคุณ จิตใจคุณนี่มันแบบอกุศลมากๆเลยนะ
ไม่ใช่ก็น้องบอกเขาเป็น
แม่น้องเขาก็มาเออ
ก็ใช่ไง
เออ
ผมจำไม่ได้เออ
เออ
พูดผิดนิดหน่อยนี่เอาละ
ก็คุณ
จี้ละจี้ละจี้ละเออ ใช่สิเลวไง
ขึ้นขึ้น ขึ้นแล้ว
ต่อหน้าน้องนุ่งเออ
ใจเย็นใจเย็น
ยื่นมือมาหาพี่ครับอะไร
อ่าเห็นไหม
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเออ
นี่ไงลบหลู่แล้วไง
เขาไม่ได้คิดนี่ไง
ไม่ใช่หนูขำ
ยื่นมือมาหา
ลบหลู่แล้วไง
คิดซะว่าการแสดง
เร็วเออการแสดงยื่นมือมาหา
ลบหลู่แล้วไง
อืม
ยื่นมือมาหาพี่ก่อน
ยื่นมือมาหาพี่ครับ
ยื่นมาหาพี่
เหยียบตรงๆสิครับ เหยียบมาหาพี่สิลูกเออ
นี่นี่ลูกลูก
อืม
ไอ้ตั๊กแม่เขาอยู่ด้วยมึง
อ้าว สงสารน้อง ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
อ๋อมีซิทคอมค่ะ จูบ Kiss Me ค่ะ ทางช่อง
อ่า
ใช่
Workpoint ฉายทุกวันอาทิตย์สองทุ่มสิบห้าค่ะ
โอเค โอเคนะฮะ
เรื่องจูบนี่ถือได้ว่าเป็นซิทคอมที่โด่งดังมากๆนะฮะทางช่องหนึ่ง
เออ
Workpoint
ครับ
นะครับ
อืมนะ
เล่นดีด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปวันหลังมาใหม่นะโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาใหม่นะครับ
เดี๋ยวติดตามชมช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับไปชมครับ